ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองแบล็คลิสต์สาวจีนที่อัดคลิปทำคอนเทนต์ว่าซอยนานานั้นอันตรายเตือนภัยชาวต่างชาตินะครับและยังพบว่าสาวจีนคนนี้แอบทำขายของทางออนไลน์ถือว่าเป็นการทำงานโดยผิดกฎหมายด้วยครับ ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองเชิญหญิงชาวจีนมาซักถามนะครับโดยเธอเนี่ยยอมรับว่าเป็นคนทำคลิปจริงๆแต่ว่าไม่ได้มีเจตนาทำให้เกิดความเสียหายต่อประเทศไทยนะแค่ต้องการประชาสัมพันธ์ให้นักท่องเที่ยวต่างชาติระวังตัวไว้เท่านั้นทั้งนี้จากการตรวจพฤติกรรมยังพบว่าสาวจีนคนนี้มีการไลฟ์สดเพื่อขายสินค้าทางออนไลน์ซึ่งเข้าข่ายการทำงานของคนต่างด้าวโดยไม่ได้รับอนุญาตเป็นความผิดตามพรก.การบริหารจัดการการทำงานของคนต่างด้าว พนักงานสอบสวนจึงแจ้งข้อกล่าวหาให้ทราบและก็ดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับพร้อมเตรียมขึ้นแบล็คลิสต์ห้ามเข้าประเทศไทยต่อไปด้วยครับ